ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ารายได้หมื่นต้นๆก็ออกรถได้นะคะสำหรับรถยนต์นะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่คัดมาให้ค่ะ รุ่นยอดนิยมนะคะของ Toyota เลยนะคะ Yaris หนึ่งจุดสอง จี คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวท็อป G เลยเพื่อนๆ คันนี้ผ่อนอยู่เพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันทีละจุดเลยดีกว่านะ คันนี้นะคะเป็นรถสีขาวกระจังหน้านะคะโฉมปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะคะ ไฟหน้าได้ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะคะ รถยนต์นะคะเป็นรถเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ คันนี้ก็อยู่ในกลุ่ม Eco Car นั่นเองค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางคุณภาพดีปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกด้วยค่ะ มือจับโครเมียมนะคะ กันสาดมีมาให้ครบเลย มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ สำหรับมุมนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่ารถนะคะ ก็เป็นรถดีไซน์แบบ ห้า ประตูนะคะ แต่เป็นทรงยาวทุกคนนะคะ จุของได้เยอะเลย ด้านหลังนะคะ ก็จะมีคิ้วโครเมียม Yaris ตัว G ตรงรุ่นแบบนี้ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในนะคะ ที่เก็บของนะคะ สัมภาระเป็นยังไงนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูว่าบรรยากาศก็โปร่งแบบนี้เลยนะคะ รถ ห้า ประตูที่ได้พื้นที่เยอะๆ มีแผ่นรองยางนะคะ มีพรมยางปูมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟก็มีไฟส่องสว่างให้นะคะ ขอเกี่ยวนะคะ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สอง กิโลเลยนะคะ มีให้หลายจุดนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลดูกันซะหน่อย นี่ค่ะ คือรถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะ นี่นะคะ ได้น็อตเดิมๆ ตะเข็บเดิม แล้วก็เม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยค่ะ บรรยากาศภายในเป็นยังไงนะคะ มาขึ้นรถกันนะคะ ดูในส่วนของที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะ มือจับโครเมียมสวยมากๆเลย ภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องผู้โดยสารที่กว้างเลยแหละทุกคนนะคะ กว้างมากนะสำหรับรถ ห้า ประตู รุ่นนี้นะคะ ให้ได้เยอะพื้นที่กว้าง แอร์เย็นฉ่ำเลยทุกคน อันนี้พลอยสตาร์ทรถนะคะ แล้วก็ให้ได้ดูกันว่าเสียงเครื่องเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไง ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำแล้วนะคะ ได้เบาะพรมนะคะ ลายเส้นสีส้มนะคะ ปูพรมยางเข้ารูป สาม ดี มาให้ด้วยค่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นั่งคนขับนะคะ ได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ บรรยากาศภายในก็ดูความแบบเป็นสปอร์ตนะคะ มากๆเลย อ่ะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะคะ รถปี สิบเจ็ด แต่ไมล์วิ่งไปแค่แสนนิดๆ ถือว่าวิ่งแบบไม่เยอะนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้ นี่บรรยากาศข้างนอกชุ่มฉ่ำมากเลยทุกคน สวยมากนะคะ รีบออกมารีวิวให้ดู ภายในมือจับนะคะ ก็เป็นมือจับโครเมียมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีล็อกออโต้ให้นะคะ ปุ่ม Push Start เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ แล้วก็กุญแจ Smart Keyless นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Top G เนาะ กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใช้คู่กับปุ่ม Push Start ทุกคนนะคะ ตรงนี้เลย เอาล่ะนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยนะคะ แบบเป็นปรับโหมดต่างๆนะคะ แบบนี้ได้เลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ปรับกันง่ายๆแบบนี้ ถ้าไม่อยากเปิดก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่องเสียบแผ่น ซี ดี นะคะ แล้วก็มีจอแสดงผลตรงนี้มาให้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะคะ นี่ตรงนี้เพื่อนๆดูสิ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยทุกคน คันนี้นะคะ ปรับแอร์แบบดิจิตอลด้วย เดี๋ยวพลอยปรับให้ดูนะ นี่ค่ะ ซูมให้ดู โอเคนะคะ นี่กดแรงลมนะคะ แล้วก็ปรับด้านข้างแบบนี้เห็นไหม ลมก็จะแบบปรับง่ายๆ ปรับ temperature นะคะ อุณหภูมิ ก็ปรับแบบนี้เลยทุกคน ใช้งานแบบสวยๆนะคะ ดิจิตอลเลยนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปนะคะ เก๊ใส่ของก็จะติดภาษีพรบไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไฟด้านบนติดพร้อมใช้งาน ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ สวยจริง สวยจริงเลยจริง อันนี้ติดกล้องนะทุกคน อันนี้คือไปติดกล้องได้นะคะ ทุกคน กล้องคือเป็นของส่วนตัวเนาะ สามารถติดได้เลยนะคะ เราต่อสายไว้ให้แล้วนะ เบาะสะอาดสะอ้าน เพดานก็สะอาดด้วยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ รถบ้านเดิมๆเลยคันนี้ค่ะ น็อตทุกตัวเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องทุกอย่างเราเช็คให้หมดละ เลขเครื่องทุกอย่างต้องเดิมหมดนะคะ มั่นใจว่าไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คันนี้กับราคาพิเศษนะคะ เพื่อนๆจะผ่อนได้ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้สูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยเห็นไหม ผ่อนไม่เกิน ห้าพัน นะคะ แล้วก็ยังอยู่ในงบนะคะสำหรับใครที่มีรายได้หมื่นต้นๆ คันนี้จะจบสดก็ได้นะคะที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ฝากกันด้วยค่ะ น้อง Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว G นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด กับราคาพิเศษค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ